อ่ะเจอกันยามบ่ายพี่น้อง เออกับบรรยากาศฝน ก็ใกล้จะตกพี่น้องเอ้ย อาจจะพูดไม่นานนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟัง มาตอบคำถาม เอฟ ซี นั่นแหละพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับใน ช่วงนี้นะเนาะ หลายคนก็ กำลังเตรียมตัวจะใส่ปุ๋ย หลายคนก็ กำลังรอฝน อืมโอ้ยเสียงฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ เสียงฝนหรือเสียงรถ เออก็ถามเข้ามา เออบอกว่า ปุ๋ยรับรวง เออถามมาบอกว่า ปุ๋ยรับรวงไม่ใส่ได้ไหมเพิ่นว่าเออไม่ใส่ได้ไหมปุ๋ยรับรวง ก็เนื่องด้วยว่าเพิ่นบอกว่ามัน ไอ้บ้านบ้านนาใกล้บ้านนะเนาะ นาใกล้บ้านบ้านใกล้นา และทีนี้ เพิ่นบอกว่าข้าวมันงามข้าวมันงามข้าวมันสวยอยู่แล้ว มันไม่ได้เหลืองแบบนี้ก็พี่น้องก็รู้ๆอยู่เนาะ ข้าวที่เป็น ข้าวนาตีนบ้านมันสิมันสีงามมันสีเขียวแม่นบ่พี่น้องสังเกตบ่ เพราะว่าเนื่องด้วยน้ำปุ๋ย น้ำปุ๋ยนี่มันสัมมปีแล้วเนาะ ทั้งขี้คนขี้เป็ดขี้แมวขี้ไก่ <laughs> สัมมปีมันไหลมาร่วมกันแม่นบ่แต่อันนี้ไม่ใช่นาตีนบ้านเด้อพี่น้องเด้อ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องดูเฉยๆ แล้วก็เล่าสู่กันฟังเนาะ เอ่อคือเอาอย่างนี้พี่น้องอ่าไอ้ ปุ๋ยฮับห่วงว่าติสำหรับคนที่ถามมาบอกว่า ไม่ใส่ได้ไหม อืมก็เนื่องด้วยว่าข้าวมันสวยอยู่แล้ว หรือไม่ก็ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า บางคนก็แบบ อยากประหยัดต้นทุน แม่นบ่คือใส่ไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามัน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 สิได้ประโยชน์หรือมันสิได้โทษแม่นบ่ ก็เนื่องด้วยข้าวมันงามอยู่ คือจั่งนาตีนบ้าน ผมผมผมจะพูดในเขาเรียกว่า ผมจะพูดในในในหลักการนะพี่น้องเด้อในหลักการ หลักทฤษฎีนั่นแหละ เปรียบเทียบเปรียบเทียบพี่น้องเปรียบเทียบเอาอย่างซี่ พี่น้องจะได้มองเห็นภาพ มันจะได้เข้าใจอะเนาะ คือเอาอย่างซี่ สมมุติว่าในหลัก ในหลักทฤษฎีหรือว่าในหลัก เขาเรียกหลักวิชาการเนี่ยที่เขาบอกว่า คนเราเนี่ยก็ต้องกินข้าว เช้าเที่ยงเย็นแม่นบ่วันหนึ่งจะต้องกินข้าวสามมื้อแม่นบ่ตามหลักแล้วนะ แต่ทีเนี้ย ผมก็สิยกตัวอย่างเอาเอาแบบนี้พี่น้องอย่างสมมุติว่า บางบ้านบางบ้านเนี่ย บางบ้านหรือว่า บางคน เฮ็ดงานอยู่ภัตตาคาร อาหารเนี่ยตั้งแต่เช้ายันเย็นมีให้เลือกกินพี่น้อง ก็คือกินตั้งแต่แปดโมง เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง แต่ถามว่าข้าวเที่ยงน่ะจำเป็นต้องกินไหม สมมุติว่าถ้าถ้าเราอิ่มอยู่แล้วเนี่ยมันมันก็บ่จำเป็นแม่นบ่ล่ะ มันก็ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นนี่ถามว่าปุ๋ยรับรวงมันจำเป็นไหม คือถ้าพูดตามหลักพี่น้อง ถ้าพูดตามหลักเนี่ยมันมันก็มันก็ต้องจำเป็นแม่นบ่ล่ะ แต่ในหน้างานจริงๆในหน้างานจริงๆอ่ะเฮาต้องมาเบิ่ง เราต้องมาดูว่าถ้าสมมุติว่าข้าวเราสวยอยู่แล้ว โดยเฉพาะนาที่นาที่ใกล้บ้าน นาอยู่ตีนบ้าน หรือไม่ก็นาที่อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยพี่น้อง อยู่ใต้ต้นไม้ อยู่อยู่ใกล้ร่มไม้แบบนั้นน่ะ อยู่ใกล้ร่มไม้แบบนั้นมันสิเขียวเห็นบ่ ถามว่าเราจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยรับรวงไหม เฮาเราก็เราก็ไม่จำเป็นพี่น้อง เฮาก็บ่จำเป็น มันมันต้องดูที่หน้างาน ผมเคยผมเคยพูดเสมอว่าการใส่ปุ๋ยหรือว่าการทำนานี่มันมันไม่มีหลักตายตัวพี่น้อง มันบ่มีหลักตายตัว ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ มันอยู่ที่หน้างาน เหมือนกันกับการเฮ็ดนานี่แหละ บางคนปีทำนาทำไมใส่ปุ๋ยสองครั้งแม่นบ่ถึงได้เกี่ยว บางคนทำไมใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวถึงได้เกี่ยวแม่นบ่ บางคนนี่ทำนาแบบไม่ใส่ปุ๋ยเลยก็ได้เกี่ยว เห็นบ่ได้เกี่ยวข้าวคือเก่า ได้ผลผลิตดีคือเก่า เพราะเนื่องด้วยอะไร เพราะเนื่องด้วยสภาพพื้นที่ สภาพอากาศ สภาพดิน สภาพความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันพี่น้อง มันบ่คือกัน เพราะฉะนั้นนี่ถามว่าเราจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยรับรวงเสมอไปไหม มันต้องดูที่หน้างานพี่น้อง เออถ้าพูดในหลักการหลักทฤษฎีมันก็จำเป็นต้องใส่ แต่ถ้าหน้างานเนี่ยคือดินดีอยู่แล้ว ดินดีอยู่แล้ว เออดินตีนบ้านแบบเนี้ย เออหรือว่าดินดินใกล้ต้นไม้แบบเนี้ย เออนาข้าวที่มันใกล้ต้นไม้เนี่ย มันว่าง่ายๆคือมันใบมันยาวมันเฟื้อมันเขียวอยู่แล้วอย่างเงี้ย เออเฮาก็บ่จำเป็นต้องใส่พี่น้อง ไม่จำเป็นต้องใส่ เออให้ให้พิจารณาหน้างาน พิจารณาหน้างาน เออบวกกับไอ้เขาเรียกว่าหลักการ ประสบการณ์บวกวิชาการนั่นแหละผสมกันพี่น้องเอามาประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะกับพื้นที่ของเรา การเฮ็ดนาไม่มีหลักตายตัว จะใส่ปุ๋ยรอบแรกหรือไม่ใส่ปุ๋ยรอบแรก จะใส่ปุ๋ยรับรวงหรือไม่ใส่ปุ๋ยรับรวง มันอยู่ที่หน้างาน มันอยู่ที่สภาพความพร้อมของต้นข้าว คือการที่ผมเคยพูดไปแล้วแหละว่าพอถึงเดือนพอถึงเดือนกันยายนช่วงกลางเดือนเนี่ย อ คือข้าวจะกลมหรือไม่กลมก็แล้วแต่เนี่ย บางคนจะไปรอให้ข้าวมันกลมทั้งหมด มันอาจจะช้าไปก็ได้พี่น้อง เออ แม่นบ่ แต่บางพื้นที่เนี่ย เออ เขาใส่ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาหรือว่าต้นเดือนกันยาเขาก็ใส่แล้ว เออ ถามว่ามันใช่ปุ๋ยรับรวงไหม มันก็ไม่เชิงว่าเป็นปุ๋ยรับรวง แต่ทีนี้เขาใส่ตาม เขาเรียกว่าสภาพพื้นที่พี่น้อง ประยุกต์ให้มันให้ ให้มันเหมาะ ให้มันเข้ากับสภาพพื้นที่ สภาพข้าว สภาพนาเรานั่นแหละ เออ ถามว่า ไอ้ ถ้าเป็นผม ผมจะใส่ไหม ถ้าเป็นผม ถ้าข้าวผมสวยอยู่แล้ว ข้าวผมสมบูรณ์อยู่แล้ว ผมก็ไม่จำเป็นต้องใส่ แม่นบ่ เออ สำหรับคนที่ถามมาก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง เออ ลองไปพิจารณาลองดู เฮ็ดนามันบ่มีผิด มันบ่มีถูกดอกพี่น้อง เออ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ มันอยู่ที่ความสมบูรณ์พี่น้อง เออ อยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นข้าว เออ แต่ถ้าพูดในหลักทฤษฎีนี่ การเฮ็ดนา เอ่อ ต้องใส่ปุ๋ยรอบแรก ปุ๋ยรอบสอง เพื่อเร่งแตกกอ เพื่อรับรวงนู่นนี่นั่น แม่นบ่ล่ะ เออ แต่ในหน้างานความเป็นจริงนี่ เฮา เฮาก็บ่จำเป็นต้อง ต้องใส่ก็ได้ ถ้าข้าวเราสมบูรณ์อยู่แล้วนะ อ่า ลองไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางพี่น้องเอ้ย เออ เพื่อเป็นแนวทาง ก็คือว่าเนาะ มันแต่ละพื้นที่ฝนฟ้าอากาศมันก็ มันก็ไม่คือกัน บางพื้นที่ฝนดี บางพื้นที่ฝนแรง บางพื้นที่ ไอ้ ฝนพอดี เออ มันก็แต่ละปีก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เออ ได้ข้าวบ้าง ไม่ได้ข้าวบ้าง เออ อยู่ที่สภาพ เอ่อ แล้วก็ดวงแม่นบ่ เพราะว่าชาวนาเรามัน มันอาศัย อาศัยดวง อาศัยฝนฟ้าอากาศ เออ ยืดหยุ่นพี่น้องยืดหยุ่น เออ สุดท้ายก็ยืด ให้พี่น้องยืดหยุ่นพิจารณาตาม ตามความเป็นจริงนั่นแหละ เออ อย่าไป อย่าไปเชื่อคนอื่นพี่น้อง อย่าไปเชื่อคนอื่น เออ ใส่ปุ๋ยนี่ อย่าไป อย่าไปเชื่อคนอื่นว่าใส่ตัวนั้นตัวนี้แล้วดี ตัวนี้ดี สูตรนั้นสูตรนี้ดี ดูที่ต้นข้าวของเราพี่น้อง ดูที่ต้นข้าวของเรา แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่อง เรื่องปุ๋ย เออ เอ็น พี เค เออ ว่ามันทำหน้าที่อะไร เออ ควรจะใส่ช่วงไหน เออ ควรจะใส่ ไอ้ข้าว เรื่องเริ่มต้นควรจะใส่สูตรไหน เออ หรือว่าข้าวช่วงข้าวที่รับรวง ข้าวตั้งท้องเนี่ย เออ มัน มัน เราควรจะใส่สูตรไหน เออ ข้าวมันควรจะต้องการอะไรในช่วงนี้ เออ เปรียบเทียบคนเรา เออ เด็กน้อย เออ โตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็คนแก่แบบเนี้ย เออ แต่ละอายุความต้องการแร่ธาตุสารอาหาร ความเป็นอยู่ชีวิต เออ อาหารการกินมันก็แตกต่างกันแต่ละวัย แม่นบ่วัยเด็กกินนมกินซีรีแลคโตมา เออ ก็กินกับข้าวที่มันแข็งหน่อย เออ แม่นบ่ ข้าวเหนียวส้มตำลาบก้อย ส่วนคนแก่จะมากินอาหารรสจัด เออ เหมือนวัยรุ่นก็ไม่ได้ เออ ข้าวก็คือกันพี่น้อง ต้นข้าวก็เหมือนกัน เออ จะใส่สูตรไหน เออ สูตรนี้ เออ เน้นไนโตรเจน หรือว่าเน้นโพแทสเซียม เออ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เบิ่งดูอายุข้าว ดูช่วงเวลา เออ ข้าวกลมต้องใส่สูตรไหน ข้าวยังไม่กลมต้องใส่สูตรไหน เออ ถ้าเราเข้าใจปุ๋ยเข้าใจหลักการเนี่ย เออ ผมเชื่อว่าแนวใดแนวใดเราก็พิจารณาแก้ปรับใช้ได้พี่น้อง เออ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือ ถึงผมพูดไปแบบเนี้ย มันก็ มันอาจ อาจจะไม่ถูกทั้งหมดพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่สำคัญนี่แหละ พื้นที่มันบ่คือกันพี่น้อง พื้นที่มันไม่เหมือนกัน เออ ก็ลองเอาไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เออ เพื่อเป็นแนวทางว่าจะใส่หรือไม่ใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ย เออ ถ้าข้าวมันดีสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยก็ ผมก็บอกเลยว่าก็บ่ บ่ต้องใส่ก็ได้พี่น้อง เออ เพราะว่าใส่ไปก็ข้าวมันอาจจะล้ม เออ อาจสิ อาจสิบ่ได้ประโยชน์นั่นแหละ เออ เพราะว่าข้าวมันงาม ข้าวมันดีน่ะเนาะ เออ ก็โอเคประมาณนี้ครับผม เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ฝนมันสิมาแล้วพู้น เออ ย้านฝนมันตกห่ำหัวพี่น้องเอ้ย โอเค ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ถามทักเข้ามาได้พี่น้องใต้คอมเมนต์ สวัสดีครับผม